เชอแม่สอบถามเขาแล้วนะเรินแปลว่าบ้านใช่ไหมเชอลูกก็ชื่อเชอเต็มลูกเจ้าของบ้านชื่อเชอเต็มแล้วทีนี้ก็เลยตั้งว่าเรินเชอเรินภาษาใต้แปลว่าบ้าน โอเค นี่มีมุมทางด้านนี้ด้วย ฮะ <laughs> พี่การ์ตูนยังใส่ชุดนอนอยู่นะคะ เพิ่งตื่นบรรยากาศดีมากเลยพี่การ์ตูน นู่นนู่นดูลมดูหมอกนะคะน้องๆนู่นแม่แต่ชี้ดูนะตรงนั้นเป็นหมอกหมดเลยแล้วก็ภูเขาบังยอดภูเขาหมดเลย ที่นครศรีธรรมราชมีขึ้นชื่อเรื่องเขาศูนย์ด้วยนะคะ
นี่บ้านสีด่าง
โอ้บอนสีค่ะ เขาศูนย์นะแม่เราพากับตันพาการ์ตูนมาแม่ไม่อยากขึ้นเขาศูนย์ดูหมอกเลยที่จริงเราไปดูทะเลหมอกกันนะคะ
เป็นรูป
อะไรคะ ที่พักสบายมากเลยเป็นไงเมื่อคืนเรามานอนกันหนึ่งคืนแล้วนะคะที่พักเมื่อคืนเป็นไงบ้างคะ สบายมากพี่การ์ตูนบอกว่าสบายมากนะคะ ตอนนี้เรายังได้ยินเสียงน้ำไหลกันอยู่เลยนะคะนี่ไงนี่ลำธารอยู่ทางนู้นนะคะ ลำธารนี่บรรยากาศรอบๆที่เราพักกันนะพี่การ์ตูนมีสนามหญ้าเล่นเลยเดินเล่นด้วยนะคะ พี่การ์ตูนไปเล่นอะไร
มาดู
ไหนโอ้ยระวังระวังระวัง ไหนหอยทาก ไหนคะอู้ หอยทาก
แล้วเขียนว่าเรินเชอค่ะทุกคน
ค่ะเรินเชออุ้ยพี่หอยทาก นู่นไงลูกอีกตัวนึงอยู่นี่
ไหน
นี่
โอ้มันคลานลงไปแล้ว
ใช่
อุ้ยตัวนี้
โอ้ยตัวนี้ด้วย การ์ตูนกล้าหยิบไหม
แม่
หยิบที่เปลือกมันอะลูกมันตั้งตรงนี้ ให้น้องดูไหม นี่บรรยากาศโอ้โหหมอกเต็มพื้นที่เลย เป็นหลังนะคะตรงนั้นอะ เราพัก บ้านเรือนแฝด
อะไร
ไหนรถอะไร มีรถไถรถเทียมเกวียนรถเกวียนหรือเกวียนระวังพ่อบอกว่ามันมีต่อว่ามีแตนอยู่ข้างใน นี่ไงที่ว่าระยะทางจะไปไหนบ้างนี่เขาบอกไว้อยู่นี่ ไปวัดธาตุน้อย15 กิโล ไปวัดพระธาตุ34 กิโลไปวัดเจดีย์ไข่ก็15 กิโลหมู่บ้านคีรีวงศ์เขาศูนย์แหลมตะลุมพุกแหลมพุกบ้านเราปากพนังเรามาจากปากพนังน้องๆพี่การ์ตูนเดินมาละ ที่นี่จะแนวเน้นเป็นธรรมชาติบ้านทรงไทยสวยๆนะคะพี่การ์ตูนดูอะไรคะ อ๋อโอเค เดินไปดูลำธารทางนู้นไหม ไปดูซุ้มต้นไม้ตรงนู้นไหม โอเค ไป
ไป เลย Let's go ลำธาร
เราเดินไปดูลำธารไหม เราเดิน ดูโซนข้างหน้าก่อนนะคะ นี่เราเดินไปดูโซนข้างหน้าหน้าทางเข้าก่อนว่ามีอะไรบ้าง นี่เมื่อคืนเราทานอาหารกันที่นี่นะคะ เป็นศาลาริมน้ำทานอาหารกัน นู่นพี่การ์ตูนไปนู่นแล้ว โอ้โห ค่ะ อุ๊ยแม่กระโดด เปียกไหมคะ เปียกไหมคะ นี่ที่นั่งริมน้ำธารลำธารนะคะ ต้นไม้เยอะแยะมากร่มรื่นมากเลยค่ะ นี่ โอ้ได้ยินเสียงลำธารไหมน้องๆคะ โอ้โห คลองนี้เขาเรียกว่าคลองจันดีนะคะ ไม่ใช่คลองคีรีวงศ์คลองคีรีวงศ์อีกคลองเราต้องไป คีรีวงศ์แต่วันนี้แม่มาพักที่อำเภอช้างกลางนะคะอำเภอช้างกลางคลองอันนี้เขาเรียกว่าคลองนะ มันมาจากน้ำตกท่าแพแน่เลยคลองเนี้ย เขาเรียกว่าคลองจันดีมันไหลเชื่อมเป็นทางยาวเลยนะคะ ทางนู้นก็มีที่พักนะ เป็นช้างกลางแคมปิ้งมั้งจุดเช็คอิน
เอ๊ะทุกคนดูใบไม้นะถ้าเชือกไปมันจะไหลนะคะ
เยอะแยะเลยนะคะ โอ้ มันจะไหลไปแล้ว โอ้ ทานสวยมากค่ะ นี่ ไป เราเดินชมบรรยากาศไปค่ะเดินไปทางนี้ก่อน
ไปทางนี้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวแม่จะพา
ตอนนี้
เพื่อนๆไปเดินดูชมบรรยากาศ
เราเพิ่งเล่นกันนะคะตอนเมื่อวาน
เมื่อวานเราเพิ่งเล่นกันตรงนี้นะ
นะคะ
นู่น
ตรงโน้นเราไม่ไปนะคะเพราะว่ามันลึก
อ๋อหนุนนะเพนกับน้อง
ตรงโน้นที่เป็นโขดหินใหญ่เราไม่ไปเพราะว่ามันลึกค่ะ
ค่ะ เดินไปเลยค่ะ
ถ้าเล่นน้ำตกต้อง
เอาเดินดีๆครับ
ถ้าเล่นน้ำตกต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่นั้นเราจะไหลเชี่ยวหรือว่าจมน้ำที่มันลึกไป
<laughs> ค่ะ เราจะไหลไปตามน้ำเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เห็นไหมคะ การ์ตูนกลัวจะไหลไปตามน้ำแบบนี้ใช่ไหมคะ ไม่เลงหรอกค่ะ การ์ตูนไหลไปได้ค่ะ
น้ำด้วยทุกคน
ค่ะ ไปเดินเดินเดินดูทางนู้นก่อนไป
เล่นน้ำไม่ได้หรอไปหาน้ำเพนก่อนเร็วไปหาน้ำเพนไปที่น้ำเพน
ไม่ได้ก่อนค่ะไป ไปเดี๋ยว
พ่อเห็นไหมเห็นปลาไหมคะ
เอ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน นะคะ
ค่ะ วันนี้
วันนี้เรา
อยู่กันที่อะไรนะเรินเชอ นี่คือบรรยากาศห้องพักของเรา เราพักกันมาแล้วหนึ่งคืน สภาพห้องก็จะรกๆหน่อย
ว้าวเล่น
นี่แม่ถ่ายนะ นี่หน้าห้อง ห้องน้ำเพนนี่ห้องพี่ตูน อย่าเคลี้ยงครับ อย่าเคลี้ยงครับ นี่เรามาดูกัน เรามาดูนี่เราปิดผ้าม่าน นี่แม่ปิดผ้าม่าน แล้วก็เรามารีวิวในห้องกัน ห้องนี้ราคาเท่าไหร่คะ 1,190 บาท นี่มันก็ไม่ได้กว้างมากนะคะ นี่เราก็เปิดผ้าม่านก็เป็นประตูออกไปแม่ปิด นี่แม่ มีแอร์ มีทีวีนะ กัปตันครับ ไปเครื่องหมอนนะครับ แล้วก็มีเตียงเสริม พ่อปูที่นอนเตียงเสริมกัปตัน เมื่อคืนนะคะ แล้วก็ห้องน้ำสภาพก็ เราไปเล่นมาก็อย่างที่เห็นนะคะ นี่เขาแยกแบ่งโซนนี่ห้องส้วมแล้วก็ มีห้องอาบน้ำ ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ นี่ ก็ไม่ได้กว้างมากนะ แม่ไม่ได้จองห้องริมทาน ห้องอันนี้ก็โอเคแล้ว นั่นกัปตันครับ อยากเพียงนะครับ นี่สภาพห้องของเรา กัปตันเป็นกลายเป็นก็อดซิลล่า พี่การ์ตูนกินอิ่มแล้วก็นอนแล้ว กัปตันกลายเป็นก็อดซิลล่าซะแล้ว
เป็นเหนียวฮะ
เป็น The Hulk โอเค พี่กัปตันกลายเป็น The Hulk ซะแล้ว โอ้ นู่นพี่กัปตัน โอ้ยกัปตันอยากเพี้ยงลูกครับ แล้วเราจองอีกห้องนึง ตอนนี้เป็นห้องน้าเพน เมื่อคืนการ์ตูนนอนกับน้าเพน ห้องน้าเพนเรียบร้อยกว่าห้องแม่นะ กัปตันกลายเป็น The Hulk คว้างหมดแล้วค่ะ ห้องสภาพห้องก็เหมือนกัน อ๋อลืมไปนี่มีตู้เสื้อผ้าเป็นกระจกบานใหญ่ด้วยค่ะ นี่